ฟังอย่างมีเมตตา ไม่ใช่เพื่อโต้กลับ การฟังเป็นเรื่องที่ทุกคนทำกันอยู่ทุกวัน แต่แท้จริงแล้วการฟังมิใช่เพียงการรับเสียงเข้าสู่หู หากแต่เป็นการเปิดใจรับความจริงที่อีกฝ่ายกำลังสื่อสารอยู่ หลายครั้งที่เราคิดว่าตนเองกำลังฟัง แต่แท้จริงแล้วใจกลับมัวแต่เตรียมจะโต้ตอบ เตรียมหาคำแก้ตัว หรือเตรียมหักล้างเหตุผลของผู้อื่น เมื่อเป็นเช่นนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่การฟัง แต่เป็นเพียงการรอจังหวะเพื่อพูดกลับเท่านั้น ใจที่คอยแต่จะโต้กลับ ย่อมไม่อาจเข้าถึงความหมายแท้จริงของคำพูด เพราะยังเต็มไปด้วยอัตตาและความต้องการเอาชนะ ทุกคำที่ได้ยินถูกตีความผ่านความคิดของตนเอง ไม่ใช่ผ่านความจริงใจของผู้อื่น ผลที่ตามมาคือการสื่อสารไม่เข้าใจกัน กลายเป็นความขัดแย้ง และความสัมพันธ์ค่อยๆแตกสลาย ในทางกลับกัน การฟังอย่างมีเมตตา คือการตั้งใจรับฟังด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง ไม่ด่วนตัดสิน ไม่รีบหาคำโต้ตอบ แต่พยายามเข้าใจว่า เหตุใดอีกฝ่ายจึงรู้สึกเช่นนั้น เหตุใดจึงพูดเช่นนั้น แม้คำพูดนั้นอาจไม่ถูกใจ หรืออาจกระทบความรู้สึก ก็ยังคงฟังด้วยใจที่สงบ เห็นว่าผู้พูดเองก็กำลังแสดงออกจากประสบการณ์ และความทุกข์ในใจของเขา เมตตาในการฟังทำให้เรามองเห็นเบื้องหลังของคำพูด มากกว่าตัวอักษรที่ได้ยิน เช่น เมื่อมีใครพูดด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าว ใจที่ไม่มีเมตตาจะรีบโต้กลับด้วยโกรธ แต่ใจที่มีเมตตาจะเห็นว่า เบื้องหลังความแข็งกร้าวนั้นอาจมีความกลัว ความเจ็บปวด หรือความรู้สึกไม่ได้รับการยอมรับซ่อนอยู่ เมื่อเห็นเช่นนี้ ใจจะไม่ตอบกลับด้วยความรุนแรง แต่จะเงียบสงบและหาทางรับฟังให้ลึกซึ้งขึ้น การฟังด้วยเมตตายังเป็นการรักษาความสัมพันธ์เพราะ เมื่อคนหนึ่งรู้สึกว่ามีใครสักคนฟังตนจริงๆ เขาจะค่อยๆคคลายเกราะป้องกันใจ เปิดเผยสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใน ความตึงเครียดที่เคยก่อให้เกิดการโต้เถียง ก็จะค่อยๆคคลายลง การฟังเช่นนี้จึงมิใช่เพียงการรับข้อมูล แต่เป็นการเยียวยา แต่ถ้าขาดเมตตา การฟังก็กลายเป็นดาบที่ทำร้ายทั้งสองฝ่าย เรามักเห็นในชีวิตประจำวันว่า การพูดคุยระหว่างคนใกล้ชิดบางครั้ง กลับเต็มไปด้วยการแทรก การโต้กลับ และการพยายามชนะกัน ผลคือความสัมพันธ์ที่ควรอบอุ่น กลับกลายเป็นแผลลึกในใจ ทั้งที่แท้จริง หากมีเพียงการฟังอย่างมีเมตตา ความเข้าใจก็จะเกิดขึ้นโดยไม่จำเป็นต้องเอาชนะกันเลย การฟังอย่างมีเมตตายังเป็นการฝึกสติอย่างหนึ่ง เพราะต้องละความอยากแทรกแซง ละความคิดที่จะรีบตัดสิน แล้วหันมาอยู่กับเสียงตรงหน้าด้วยใจที่สงบ สติเช่นนี้ทำให้เห็นชัดว่า ความคิดที่จะโต้ตอบล้วนผุดขึ้นจากอัตตาที่อยากปกป้องตนเอง แต่เมื่อใจเลือกจะฟังด้วยเมตตา อัตตานั้นก็ค่อยๆอ่อนแรงลง และแทนที่ด้วยความกรุณา สิ่งที่น่าสังเกตคือ การฟังด้วยเมตตาไม่ได้หมายถึงการยอมจำนน หรือการเห็นด้วยกับทุกสิ่ง หากแต่หมายถึงการเข้าใจอย่างแท้จริงก่อน แล้วจึงเลือกตอบสนองด้วยปัญญา ไม่ใช่ด้วยอารมณ์ หากจำเป็นต้องแสดงความคิดเห็น ก็พูดด้วยความสงบ ไม่ใช่เพราะต้องการหักล้าง แต่เพราะอยากให้เกิดความเข้าใจร่วมกัน เมื่อตั้งใจฟังเช่นนี้ ใจก็จะไม่เหน็ดเหนื่อย เพราะไม่ต้องแบกความโกรธ ไม่ต้องรีบคิดหาคำพูดคมคายเพื่อเอาชนะ แต่เป็นการอยู่ร่วมกับอีกฝ่ายในช่วงเวลานั้นด้วยความจริงใจ แม้บางครั้งจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ทันที แต่เพียงการฟังด้วยเมตตา ก็สามารถทำให้ใจของอีกฝ่ายเบาลงได้ การฟังด้วยเมตตายังสะท้อนถึงการยอมรับความเป็นมนุษย์ของกันและกัน เพราะทุกคนต่างต้องการให้เสียงของตนถูกได้ยิน ต้องการให้ความรู้สึกของตนได้รับการรับรู้ เมื่อเราให้สิ่งนี้แก่ผู้อื่น เราก็กำลังมอบสิ่งที่ล้ำค่ากว่าเหตุผล หรือคำตอบ นั่นคือ การยืนยันว่าเขาก็มีคุณค่าในฐานะมนุษย์ผู้หนึ่งเช่นกัน ดังนั้น การฟังอย่างมีเมตตาไม่ใช่เพื่อโต้กลับ จึงเป็นการปลูกฝังความสงบในความสัมพันธ์ เป็นการลดความขัดแย้ง และเป็นการฝึกใจให้ละจากอัตตา การฟังเช่นนี้มิได้สร้างประโยชน์เฉพาะกับผู้ที่ถูกฟัง แต่ยังทำให้ใจของผู้ฟังเองสงบ อ่อนโยน และกว้างใหญ่ขึ้นด้วย สุดท้าย การฟังอย่างมีเมตตา คือการวางใจให้มั่นคง ไม่ปล่อยให้อารมณ์นำพาไปสู่การทะเลาะวิวาท แต่ใช้การฟังเป็นสะพานเชื่อมใจสู่ใจ แม้บางครั้งจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ทันที แต่ความสงบและความเข้าใจที่เกิดจากการฟัง ย่อมเป็นรากฐานให้ทุกการสื่อสารมีคุณค่าและยั่งยืน